คนอยากจะมาเอานะครับช่วงนี้ก็กำลังเดี๋ยวเพื่อเทียนให้ได้เลยใครท่านครับท่านธนัทกัเดี๋ยวเพื่อเทียนให้อนุโมทนาบุญกับคุณธนพรอินพลจักสวัสดีที่นี่แข็งหนึ่งร้อยบาทนะครับเอาเงินรางวัลอย่างนี้เทียนเทียนเนเด้ำเพลินครับผมประมาณนี้ครับถุกเทียนกับี่น้องปฏิฐานนะครับเอออาปัจจัยลงตู้เองเลยตอนนี้นะคือคนยิบเลยเงินอารมณ์ตู้เองเลย ครับประมาณนี้ับพีดองก็เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับน้องออมมาือบูชาดอกไม้ครับยลัยก็ไม่แบบกันอารัธนาเพิ่มขึ้นสูงหิ่งผ่าในเือนวัตถุมงคลที่เป็นวัตถุมงคลที่อาผู้ศักคน์ศรีรังเใหญ่เนต้นดธรรมดาไปได้กุฎจ้าดอกไม้ อันโมทนาบุญคุณสนใจคงอยู่จากเราน0 0บาทนันครับลัดินหงาเจอเป็นแค่100บาทนะครับคนคุณมณีวันไหนบอกวัสนาบอกครับประมาณหนึ่งพันนึ่งาสนาเอาเงินเอาเงเป๊ะไปนี่เอาเงินปะนี่ขออธิษฐานวัสนาฮานาอุปถาสขออารัธนาพจนบครับ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่พุทธโสภามครอบครัวอีกหนึ่งแสนร้อยบาทดูซาตกไม้แล้วนะครับเรอบ่ียนเทียนเพียนเทียนแล้วก็มาบูชาขอบพระธาตุเนาครับประมาณนี้พี่น้องอาไปเปี่ยนแล้วอนุโมทนาบุญจันทร์พรจันทร์เอาพูดจันทร์ครับบูชาหนึ่งแสนร้อยบาทเลิกครับพี่น้องก็เบิ่ง ภาพรวมไปเรื่อยๆครับูาวงคาถาเท่าก่อนยาธิมเทาก่อนเทียนเทวกัเราบูซาครับ่นหนึ่รบาทคุณนิมนำมูลนะครับจากวัดถงต้องโคนสูงสว่างดินหนึ่งแผ่นหนึ้อยบาทแม่พุธแม่พุดแม่พุธสูงเราานริงนแผ่น้อยบาทเ้อคุณสุทรพินทมงอีกนแผ่นหบาทคุณใจคงอยู่จากสว่างไปดินหนึ่งแผ่นร้อยบาทเครับ ภาพมองกเสิรจฟที่บรการดื <c oughs> สิ <c oughs> สำิันน้อยปาอไรแบบน

तो ये का आदमी और ये सिंपल और बिल्कुल हो गया तो वो दिमाग पूरा कंफर्ट टाइम लेकर तो वो और ये ये से कितनी और और ये से कितना और ये से कितना और ये से कितना ครับประมาณครับพีช่ับไแล้วเดี๋ยวพอเห็นเดี๋ยวเห็นน้องเจ้าของเน่อยากเขียนอยากเขีนอยากเขียนน่ยกปฏิกาน้าม้าขางใต้ได้เวลาอัานใกล้ๆได้ พอคปคำว่อธิการจะได้คำาครับพระเจาเจยอย่างาสาลนค้นานะครับอยู่ที่ที่เมือนเฮานะครับวันนี้มีโอกาสได้นเล่นับการทิดตันแตมาล้วกับเตนไามามาไว้ครับววงพระธาตุเฮาก็ไปครับู้ใดทำได้ระตูมงคลดีประตูมงคลได้ยังยกอธิษฐานใหม่เด้อรารันเาอันภ พันหน้าอบบางคชาตด้วยครับปมะ่านจริงเงินเดืสวัสดีครับ